นิสัยของผู้ชายที่มีแนวโน้มจะเป็นแฟนที่แย่ในอนาคต ข้อ 1 ติดโทรศัพท์งอมแงม ถ้าเกิดว่าสาวๆนะคะ มีแฟนแล้วเนี่ย แล้วเวลาคุณอยู่กับแฟนนะคะ แฟนคุณเนี่ยไม่ได้โฟกัสอยู่กับคุณ ไม่ได้โฟกัสที่จะแบบว่า คุยเรื่องต่างๆ ที่เขาได้พบเจอมาร่วมกับคุณแชร์ประสบการณ์ร่วมกันกับคุณนะคะ เขาโฟกัสแค่แบบโทรศัพท์เท่านั้นนะคะ สกอร์โทรศัพท์ แล้วก็สนใจแค่โทรศัพท์เท่านั้นนะคะ พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยหมายความว่าเขาไม่ได้แบบแคร์คุณไม่ได้สนใจคุณนะคะ ถ้าสาวๆเลือกผู้ชายแบบนี้เป็นแฟนนะคะ รับรองว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยเขาต้องไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจสาวๆแน่นอน และที่เขาเนี่ยคุยอยู่หน้าจอโทรศัพท์เนี่ยอาจจะเป็นใครอีกคนหนึ่งก็เป็นได้ ดังนั้นสาวๆต้องไตร่ตรองพิจารณาให้ดีๆนะคะ ข้อ 2 มองเรื่องแย่เป็นเรื่องเท่ ถ้าเกิดว่าแฟนคุณเนี่ยเขาได้เล่าประสบการณ์ในชีวิตที่ผ่านมาของเขาให้คุณฟัง ถ้าเป็นเรื่องดีเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เป็นเรื่องอดีตที่แย่ๆที่เขาอาจจะเคยไปชกต่อยกับใครมาตอนสมัยที่เขาเนี่ยเป็นหนุ่ม หรือว่าเคยทำร้ายใคร หรือว่าเคยนอกใจแฟนคนเก่า แล้วเขาก็มาเล่าให้คุณฟังด้วยแบบว่าอารมณ์ที่แบบว่าอุ๊ยดูแบบภูมิใจในตัวเอง และเขามองว่าเป็นเรื่องที่ดี เรื่องที่เท่นะคะ ให้สาวๆไตร่ตรองดูว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าคบผู้ชายคนนี้เป็นแฟนอนาคตข้างหน้าเขาอาจจะแบบนอกใจคุณทำร้ายร่างกายคุณก็เป็นได้ดังนั้น คิดให้ดีๆนะคะ เพราะว่าผู้ชายที่เขาคิดว่าเรื่องที่แย่ๆเป็นเรื่องที่ดีเป็นคนที่ไม่ดีแน่นอนค่ะ ข้อ 3 ขี้ลังเลตัดสินใจอะไรไม่ค่อยได้จริงอยู่นะคะ ที่เวลาที่เราจะตัดสินใจอะไรเนี่ยเราต้องพิจารณาไตร่ตรองให้มันรอบคอบ แต่ถ้าแฟนคนนี้ของคุณเนี่ยคุณขอความเห็นอะไรเนี่ยเขาเนี่ยไม่ค่อยที่จะให้ความเห็นกับคุณเลย หรืออาจจะพูดว่าเอ้ยเธอตัดสินใจเลยอะไรแบบนี้ หรือเขาอาจจะพูดว่าอุ๊ยเดี๋ยวขอถามแม่ดูก่อนนะ ขอถามพี่ดูก่อนนะ คนแบบนี้นะคะ เป็นคนที่ไม่มีภาวะการเป็นผู้นำ เขาไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้ด้วยตัวเอง เป็นคนที่ใจเสาะเหยาะแหยะขี้ลังเลสงสัย ถ้าอนาคตข้างหน้าคุณเลือกผู้ชายคนนี้เป็นสามีรับรองว่าความรักของคุณเนี่ยพังลงแน่นอน คุณทำอะไรเนี่ย คุณจะเป็นคนที่แบบว่าตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง สามีคุณเนี่ยไม่ค่อยสนใจที่จะตัดสินใจร่วมกับคุณเลยนะคะ ข้อ 4 นะคะ เขายึดติดอยู่กับอดีตจริงอยู่นะคะ ที่คนเราเนี่ยมีอดีต คนเราเคยผ่านอดีตมาแล้วทั้งนั้น แต่ผู้ชายที่เขาเนี่ยคบกับคุณอยู่เนี่ย เขาอาจจะมีอดีตที่เลวร้าย อาจจะเป็นปัญหาครอบครัว อาจจะเป็นเขาเคยแบบว่าถูกแฟนนอกใจอะไรก็ตาม แล้วเขาเนี่ยพอมาคบกับคุณ เขายังคงเอาเรื่องอดีตนั้นเนี่ยมาฝังใจ มาพูด มาเจ็บปวดใจ มาเศร้าเสียใจอยู่เสมอ นั่นหมายความว่าเขาไม่สามารถที่จะปล่อยวางอดีตได้ ไม่สามารถที่จะอยู่กับปัจจุบันตรงหน้าได้ ถ้าคุณ ยังคบกับคนแบบนี้ต่อไป ถ้าแต่งงานกันมีลูกกันรับรองว่าคุณเนี่ยจะต้องแบบเสียใจแน่นอน เพราะเขาเป็นคนที่ไม่มีความสุขและคุณอยู่ด้วยแล้ว คุณก็จะไม่มีความสุขแน่นอนค่ะ ข้อ 5 ชอบสร้างภาพให้ตัวเองดูดี จริงอยู่นะคะที่คนเราก็อยากให้ตัวเองดูแบบเท่ดูหล่ออะไรแบบนี้แต่งตัวให้ดูดีบุคลิกที่ดูดี แต่ผู้ชายที่ชอบสร้างภาพให้ตัวเองดูดี แต่ว่าเงินในกระเป๋าเนี่ยไม่มีเขาอาจจะยังคงขอแม่อยู่ อาจจะยังแบบรูดบัตรเครดิตอยู่เงินไม่พอใช้หรือว่าขอให้คุณซื้อให้อะไรแบบนี้ เพื่อที่จะมาแต่งตัวสร้างภาพให้ตัวเองดูดีดูรวยดูแบบเป็นคนที่แบบว่าเท่อะไรแบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ผู้ชายแบบนี้เป็นผู้ชายที่คุณไม่น่าคบเอามากๆ เพราะว่าเขามีแต่เปลือกผู้ชายที่ ชอบสร้างภาพตัวเองดูดีเป็นคนที่แบบว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยหล่อคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ดูดีอยากให้สาวๆเนี่ยมองถ้าคุณเนี่ยตัดสินใจเลือกผู้ชายคนนี้เป็นแฟนนะคะ คุณจะเสียใจเสียน้ำตา เพราะแฟนคนนี้จะเป็นคนที่ไม่ดีในอนาคตนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือนะคะวิธีการที่เราเนี่ยจะรู้ได้ว่าแฟนที่คุณคบอยู่เนี่ยจะดีหรือไม่ดีให้สาวๆคิดให้นานๆนะคะ ช้าๆได้พร้าเล่มงามอย่าแบบว่ารีบด่วนตัดสินใจที่จะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์หรือว่าแต่งงานกับคนคนนี้นะคะ ด้วยรักจากครูนุชค่ะ